Tendon คือการยึดระหว่างกระดูกกับกระดูก อ่ะเอ็นจะมีสองเอ็น ถ้า tendon กระดูกกับกระดูก แต่ถ้าเอ็นยึดกระดูก เอ็นยึดกระดูกเราจะเรียกว่า ligament ligament จะเป็นดูกกับเนื้อ หมายถึงเอ็นที่ยึดระหว่างกระดูกกับกล้ามเนื้อ เอ็นจะมีสองแบบนะ เอ็นยึดข้อ เอ็นยึดกระดูก ถ้าแบบนี้คือยึดอะไรกับอะไรคะ
ยึดข้อ
กระดูกกับกระดูก
กระดูกกับกระดูก
เป็นเอ็นที่เรียกว่าอ่า tendon อ่า ten ไม่ใช่นักเรียนสลับกัน ถ้าเอ็นยึดกระดูก อันนี้คือเอ็นยึดข้อ กระดูกกับกระดูก เออ่า ligament อ่าเอ็นยึดข้อก็คือ ligament กระดูกกับกระดูก อันนี้สลับกันนักเรียน เอากับเอา ligament อ่าส่วนเอ็นยึดกระดูกก็คือกระดูกกับกล้ามเนื้อ tendon อ่าสลับหน่อยอีกครั้งถ้าถ้า ligament เอ็นยึดข้อมีอะไรคะ กระดูกกับกระดูก เนี่ยกระดูกแล้วก็กระดูกแล้วก็จะมีเอ็นมาเชื่อมตรงนี้ เอ็นเนี่ยถ้าขาดเมื่อไหร่ เราไม่สามารถจะเคลื่อนไหวอวัยวะที่อวัยวะนั้นขาดได้ โดยเฉพาะนักฟุตบอลน่ะนักเรียนไปดูหน้า เก้าสิบสาม ข้างล่างแป๊บหนึ่ง อาชีพนักบอล นักบอลอาชีพมักจะมีอุบัติเหตุที่
เก้าสาม
เอ็นร้อยหวายที่อยู่ที่ฝ่าเท้า ขาดเอ็นที่ข้างหลังนักเรียน สมัยก่อนเอ็นตรงนี้เขาไว้ล่ามโซ่นักโทษ โดยการเอาโซ่เนี่ยใส่เข้าไปใต้เส้นเอ็นร้อยหวาย จะเจ็บปวดเหมือนกับว่าจิ้มเข้าไปในเนื้อเลย นักโทษหนีไม่ได้ เพราะว่ามันเจ็บจะให้กระชากขาขาดก็คงไม่ทำ แต่เวลาฟุตบอลน่ะรองเท้าสตั๊ดที่ไว้แบบดักขาเออมันจะไปชนตรงนี้ แล้วก็จะทำให้นักฟุตบอลมักจะกระทบกระเทือนเอ็นร้อยหวาย แล้วไม่สามารถเล่นฟุตบอลต่อไปได้ เช่นเดวิดเบคแฮมตอนนี้เขาก็ไม่สามารถที่จะเข้าสนามได้แล้ว เขาก็จะเปิดโรงเรียนสอนฟุตบอลแทน หลังจากที่ได้รายได้เยอะแยะมากแล้วนะคะ นักเรียนเอ็นร้อยหวายจะเป็นเอ็นที่ยึดระหว่างกระดูกกับกล้ามเนื้อนะ เราก็จะเรียกว่าเทนดอน
อ่า
ส่วนเอ็นอันนี้จะเป็นเอ็นยึดข้อที่ยึดระหว่าง
กระดูกกับกระดูก
กระดูกกับกระดูก เหลืองด้วย สีเหลืองเหลืองคือน้ำไขข้อ
น้ำไขข้อ
อ่าถ้าเป็นหมอบ้านอ่ะเขาจะพูดว่าไอ ไอเบรนเน่ เพราะว่าเวลาเขาจะจับกระดูกเขาจะรู้ว่าไอเบรนเน่ไม่ค่อยมี แต่ภาษาชีวะอันนี้คือน้ำไขข้อ น้ำไขข้อจะทำให้มันเหมือนน้ำมันอ่ะทำให้เหมือนกับว่ามันลื่น มันเป็นน้ำไขมันชนิดหนึ่งเนี่ยเอารอบสร้างเนี่ย ครบรูปแบบมีกระดูก มีกระดูกอ่อน ถ้าว่ากระดูกแข็งมันจะกระทบกันแล้วเสียว แล้วก็มีน้ำไขข้อ แล้วก็มีออร์แกนที่ยึด
Dia apa? Wang ini pe K lima tu.
ต้องแค่ระดับนี้
Oh, ah tu ah.
เลย กระดูกที่มันไม่เคย พอจับกระดูกปุ๊บล็อกกระดูกมันออก นี่เราก็ต้องใช้วิจารณญาณว่าหมอกระดูกบ้านโรงพยาบาลนู้นใช่ไหม เพราะบางครั้งอ่ะเขาไปเนี่ยกระดูกมันร้าวเนี่ย นี่เอาแค่นี้ก่อน
Terima kasih.
เดี๋ยวมีต่อสองข้าง สองข้างน่าจะให้จบถ่ายสัตว์เคลื่อนที่สั้นๆ รอบบริเวณบ้านแล้วก็ทำ คิว อาร์ แล้วก็พอครูสแกนครูก็จะได้เห็นการเคลื่อนที่ของแมว บอกว่าแมวเคลื่อนที่ใช้อวัยวะอะไรถ้าเลือกแมว แล้วก็การเคลื่อนที่กล้ามเนื้อกระดูกเขาทำงานอย่างไร ทำเป็นคู่กับแคนว่าหรือพอยต์หรือรูปภาพก็ได้ แล้วก็ไม่ต้องปริ้นออกมาส่งในระบบเลยทำเป็นคู่ก็ส่งทั้งสองคนส่ง ทั้งไฟล์เลย แต่ถ้าใคร อ่าอยากจะทำคนเดียวก็ได้เหมือนกัน อ่าฝากบอกมหกทับสองด้วยว่าวันนี้ครูลืมบอกผู้หญิงนะ มีเพื่อนหกทับสองไหม อ่าฝากบอกให้ทำงานคู่วิชาชีวะด้วย มีตัวอย่างแล้วดูตัวอย่างนั่นแหละ